ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาตั้งค่าภาษานะคะในโทรศัพท์นะคะในส่วนของระบบ Android แล้วก็ iOS นะคะใครที่ว่ายังตั้งค่ายังไม่ได้นะคะก็ตามไปชมกันเลยนะคะในส่วนของ เฟสบุ๊ค นะคะใครที่ว่ายังไม่เคยตั้งค่าใน เฟสบุ๊ค นะคะตั้งค่าภาษาใน เฟสบุ๊ค นะคะก็จะพาไปทำวันนี้พร้อมกันเลยนะคะ ค่ะเราไประบบ iOS กันก่อนนะคะ ใครที่ว่าอยากตั้งค่าภาษานะคะ ในโทรศัพท์นะคะ เราก็เข้าไปที่ การตั้งค่านะคะ เห็นไหมคะ การตั้งค่าแล้วเราก็เข้าไปที่ทั่วไปนะคะ พอเสร็จแล้ว ก็เข้าไปพิมพ์ เข้าไปคลิกคำว่าภาษาและภูมิภาค ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาอะไรนะจ๊ะเป็นภาษาไทยก็จะเป็นภาษาอื่นนะคะเราก็คลิกได้เลยนะคะเราก็ กดไปนะคะสมมติว่าจะเป็นภาษาเยอรมันนะคะเราก็กดภาษาเยอรมันนะคะ เราก็บอกว่าเปลี่ยนภาษาเยอรมันนะคะ ก็กดไปเลยค่ะ ก็รอสักครู่นะจ๊ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเปลี่ยนภาษาให้แล้วนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนกลับคืนก็ ทำเช่นเดียวกันนะคะเห็นไหมคะ เราก็คลิก เปลี่ยนภาษาไทย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเพิ่มนะคะอยากจะเพิ่มภาษานะคะเราก็กดคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาไปกลับเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ ภาษาไทยนะคะ เราก็ เปลี่ยนกลับคืนจ้ะ เห็นไหมคะก็มาแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวตามไปในระบบ Android กันเลยนะคะ Android นะคะเราก็เข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะคะ ก็เข้าไปที่ตั้งค่าระบบนะจ๊ะ เราก็ ลงไปข้างล่างเลยค่ะ เขาก็จะบอกว่าระบบนะคะ เราก็คลิกไปเลยนะจ๊ะ และก็ภาษาและแป้นพิมพ์นะคะ หรือว่าใครจะเปลี่ยนเวลาและวันที่ก็ได้นะคะ เราก็กด เปลี่ยนภาษานะคะ ก็คลิกไปเลยนะจ๊ะ คลิกเปลี่ยนไปเลยนะคะเราก็จะกดเป็นภาษาเยอรมันนะคะ ก็รอนะคะ เห็นไหมคะ ก็เปลี่ยนเป็นภาษาเยอรมันแล้วนะ เห็นไหมคะง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูในส่วนของการเปลี่ยนภาษาใน เฟสบุ๊ค เลยนะคะ เราเปลี่ยนเฉพาะในส่วนของ เฟสบุ๊ค ในการเล่นภาษาในการเล่น เล่นแชทนะคะ แต่ในส่วนของโทรศัพท์ระบบในส่วนของโทรศัพท์นะคะ ก็ยังเป็นภาษาไทยอยู่ เป็นภาษาที่เราตั้งอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะตั้งเปลี่ยน หรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะแอบเล่นเฟซของแฟนแบบนี้ค่ะ ก็สามารถตั้งได้เฉพาะในส่วนของ เฟสบุ๊ค ได้แล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราตามไปเลยนะคะ ในส่วนของระบบ Android แล้วก็ iOS นี่ก็ไม่ต่างกันนะคะ ในส่วนของการเปลี่ยนภาษาใน เฟสบุ๊ค นะคะ เราก็กดเข้าไปที่ เฟสบุ๊ค เลยนะคะ เราก็กดไปสามขีดนะคะ สามขีดข้างล่างนะคะ เราก็กดเข้าไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะว่าการตั้งตั้งค่าเปลี่ยนภาษาในส่วนของ เฟสบุ๊ค นะคะ เราก็สามารถตั้งได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นภาษาของแอปนะคะ ตอนนี้เป็นภาษาไทยอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครจะเล่นเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นภาษาอื่นนะคะ เราก็กดเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ขึ้นเป็นภาษาไทยนะคะ เราก็ กด เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาเยอรมันนะคะ สมมติว่าเยอรมันนะคะ เราก็กดกลับไปนะคะ แล้วก็เข้าไปใน เฟสบุ๊ค เลยค่ะ ค่ะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นภาษาเยอรมันแล้วนะ เห็นไหมคะ ในส่วนของ ชอบนะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ ในการโพสต์นะคะ แล้วก็เราก็เข้าไปที่ ตัวนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ การเปลี่ยนภาษาของเขาก็มาแล้วนะคะ เป็นภาษาเยอรมันนะคะ ทุกอย่างเป็นภาษาเยอรมันนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะเปลี่ยนภาษาใน เฟสบุ๊ค ทางลัดนะคะ ก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนภาษาทางลัดนะคะ เราไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าในส่วนของระบบในของโทรศัพท์ค่ะ ในส่วนของถ้าเกิดว่าจะนี่เราก็ เข้ามาเห็นไหมคะ ก็จะเข้ามาในส่วนของตั้งค่าในส่วนของโทรศัพท์ใช่ไหมคะ แต่ว่าเพียงแต่เราจะตั้งค่าเป็นเฉพาะในส่วนของแอปนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ เราก็กลับคืนนะคะ ก็เป็นภาษาไทย เห็นไหมคะ ก็ง่ายๆนะคะ ใครที่ว่า อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ ก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะคะ ในส่วนของระบบ Android นะคะค่ะ Android ก็ทำเหมือนกันนะคะ Android นะคะ เราก็เข้าไปที่ เฟสบุ๊ค นะ แล้วก็เข้าไปที่สามขีดข้างบนนะคะ เห็นไหมคะ พอเข้ามาที่สามขีดแล้วนะคะ เราก็กดเนี่ย กดเนี่ยค่ะ ตั้งค่านะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นภาษาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตัวที่หนึ่งที่สองนะคะ เราก็เปลี่ยนภาษาได้เลยนะคะเราจะเปลี่ยนภาษาอะไรนะเห็นไหมคะ ก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากแค่นี้นะคะใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ